สวัสดีพี่น้องปองไปสุขูทุกคนเด้อครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมา มาล้างมาล้างข้อมูลโทรศัพท์ครับผมไม่ล้างข้อมูลนะครับผม มาล้างแคช ล้างแคชล้างไอ้แคชในโทรศัพท์เฮา เวลา คือว่า มันมันมีประสบการณ์ไงพี่น้องผมขึ้นไล่แล้วก็ หน้าจอค้างแน่ คอมเมนต์บ่เลื่อนแน่ เนื่องจากโทรศัพท์มัน มันทำงานหนักครับผมทำงานหนักเพราะว่าเราใส่เราใส่โทรศัพท์เราใส่ประจำเนาะ โทรศัพท์เราก็ใส่ประจำแล้วก็ ข้อมูลที่หยังก็หลาย บ่ว่าสิเป็นวิดีโอบ่ว่าสิเป็นรูปภาพหรือเพลงจั่งซี้ ก็หลายแล้วก็ เฮ็ดให้โทรศัพท์มัน มันทำงานหนักครับผม เดี๋ยววันนี้ผมสิพามาเฮ็ดมาล้างไอ้ มาล้างแคชครับผมบ่แม่นล้างข้อมูลเด้อพี่น้อง ล้างแคช หมายถึงล้างที่เรา เข้าไปเข้าไป เยี่ยมเพื่อนเยี่ยมหยังจั่งซี้ หรือบ่เราเข้าไปเล่นแอปแนวอื่นจั่งซี้นะ มันก็สิมี มันก็สิมีความจำของมันอยู่อยู่ในแอปตัวนั้นแหละครับผม เดี๋ยวผมพามาล้างล้างของเอ่อล้างแคชล้างแคชครับผมบ่แม่นล้างข้อมูลเด้อพี่น้องล้างแคชเด้อพี่น้อง ถ้าล้างข้อมูลนี่ก็จำอีเมลไว้แล้วเลยเด้ ล้างแคชเด้อครับผม ก็ให้เข้ามาที่การตั้งค่า นี่ครับผม เราก็หาแหล่งรวมแอป หาจั่งใดมาเบิ่งเอาพี่น้องนี่ มันก็จะมีบอกอยู่นี่ครับผมนี่ของผมจะเป็นการจัดการแอป ต้องต้องเบิ่งก่อนเด้อครับผมไอ้เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นสิบ่คือกัน เมื่อกี้ก็สิเป็นไอ้ เมื่อกี้ก็สิเป็นรายการแอปนะครับผมไอ้ของผมที่เป็นรายการรายการแอปนี่อยู่ที่อยู่ข้างบนเลยนี่ ถ้าเข้ามาปุ๊บให้เข้ามาหน้านี้ให้ได้พี่น้องนี่ หน้าที่ว่ามันมีแอปหลายๆนี่แอปที่อยู่ในมือถือเรานี่แหละ เมื่อกี้ผมก็ อันนี้ไปรอบนึงแล้วล่ะ ก่อนที่ผมจะขึ้นไลฟ์ผมก็จะล้างประจำนะครับผม เพราะว่า ท่านคอมเมนต์มันค้างแน่ หน้าจอมันค้างจังซี่นะคอมเมนต์ก็ค้างหน้าจอค้างมันบ่เลื่อนแล้วก็ เฮ็ดให้โทรศัพท์เรามันหนักเครื่องเครื่องมันหนักข้อมูลมันหลาย มื้อนี้ก็เลยพาพาพี่พาน้องมาล้างครับผม ก็การล้างก็บ่ก็บ่ยากครับผมแต่ให้ให้เราแตะไป ทีละแอปล้างไปทีละแอปครับผมจัง จังแอปแรกนี่ครับผมก็แตะเข้าไปเนาะ แล้วก็มานี่ ที่เก็บข้อมูลและแคชนี่แตะเข้าไปครับผม ถ้าบ่มีมันจะขึ้นศูนย์สิครับผมนี่มีแสดงว่าบ่มี ต่อไปเราก็กดกดออกก่อน แล้วก็ไปเรื่อยๆครับผมนี่ แตะของเก่านี่ครับผมนี่ สองแปดเจ็ด มีหลายโพดนี่ก็ล่างครับผมกดนี่ อันนี้อันนี้ล่างเด้อพี่น้องนี่ นี่ล่างแคชครับผมอันนี้ล่างข้อมูลเด้อนี่ อันนี้ล่างแคชให้มาล่างแคชครับผมกดนี่ มันก็จะเป็นศูนย์ครับผมนี่ เห็นว่าพี่น้องมันก็จะเป็นศูนย์ นี่ขึ้นศูนย์ แล้วเราก็กดออก กดออกไปอีก ก็ไปหาแอปตัวใหม่ครับผม หาแอปตัวที่ว่าเราสิล้างต่อไป ถ้ามีหลายก็ก็ต้องล้างหมดทุกตัวแหละครับ ให้ดี ล้างให้หมดทุกแอปเลยครับผม มันสิได้เครื่องมันสิได้เบา เวลาขึ้นไลฟ์หรือเวลาเราไปอั่นถ่ายคลิปถ่ายหยังสิก็ง่ายครับผมบ่ต้องอันนี้ นี่อันนี้บ่มีกันครับผมมันบ่ค่อยใช้งานครับผมตัวนี้ อืมถ้าเราล้างปุ๊บมันก็เหลือศูนย์ครับผม หลังจากที่อั่นถ้าสมมุติว่าเราล้างแล้วเนาะครับผม ล้างแล้วล้างหมดทุกตัวแล้วก็เราก็กลับมาหน้าหลักอืมกลับมาหน้าหลักก่อน หลังจากเรากลับมาหน้าหลักแล้วเราก็กดไปหม้องขีดสามขีดพี่น้องนี่ขีดสามขีดนี่นี่ครับแล้วก็ปัดออกไปเรื่อยๆมีหลายก็ปัดออกไปให้หมดเลยครับผม มีจักอันก็ปัดออกให้หมดก็ถือว่าเราเราล้างแคชล้างหยังเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ทีนี้ก็เครื่องเราก็สิเบา เวลาเราขึ้นไลฟ์ขึ้นหยังมันก็สะดวกครับผมบ่ต้องย้านว่าบ่ต้องย้านว่าอั่นมันสิค้างแต่ก่อนผมก็ค้างคือกันค้างจนจนคิดหาทางเฮ็ดหาทางอันนี้แหละครับส่วนส่วนหลายผมสิลบออกหมดพวกไอ้ไอ้พวกวิดีโอพวกไอ้นี่ผมสิลบออกหมดเลยวิดีโอเก่าๆเพลงที่เราบ่อั่นจำเป็นที่เราต้องใช้เราก็ลบออก ครับผมคลิปนี้ก็อาจสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยเนาะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผม